ลัคนาราศีมังกร ธันวาคมนี้ วันไหนแฟนดีหุ้นส่วนน่ารัก ลูกค้าเยอะ เงินเข้าจุกๆ คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีมังกรครับ ได้เวลาแล้วครับมาฟังคลิปรายวันกันบ้างครับ ว่าวันไหนที่เงินจะเข้าแฟนจะดีทำตัวน่ารักนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอาจารย์จะดูดาวภพปัตตนิของชาวมังกรก็คือดาวจันทร์ครับพระจันทร์นี่คือรูปจริตครับสิ่งที่ต้องเจอคือต้อง service ต้องบริการ ต้องดูแลต้องอ่อนโยนนะครับและเราจะได้แต่พบแต่สิ่งดีๆได้เงินได้ทอง แต่บางครั้งก็ต้องเจอลูกค้าประเภทขี้งอนขี้เหวี่ยงขี้น้อยใจหรือแฟนเราจะเป็นแบบนี้หรือหุ้นส่วนเราเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เข้าใจแต่ดาวเขาเดินไวครับ2 วันครึ่งเปลี่ยนราศีแล้วมันก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าต้องมีตรงนี้เป็นพื้นฐานก่อนแล้วเราก็ไปดูกันนะครับว่าวันไหนที่ดาวจันทร์เดินดีวันนั้นแหละครับเงินเข้าจุกๆครับ เริ่มเลยนะครับ นี่ครับดาวจันทร์ครับ30 พฤศจิกายนนะครับ ตี 3:54 ถึง2 ธันวาครับ บ่าย 2:08 นาทีครับดีอย่างไรครับพระจันทร์อยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ครับจันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์ทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนาเห็นไหมแปลว่าช่วงนี้ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับมีคนเมตตาแฟนดีน่ารักหุ้นส่วนลูกค้าเข้าเยอะลุยเลยนะครับช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยถึงวันที่2 ธันวานะครับรีบทำรีบลุยเลยนะ ต่อมาครับ วันนี้ครับ4 ธันวาครับ 4 ทุ่ม 8 นาทีถึงวันที่7 ธันวาครับ ตี 3:40 นาทีครับดาวจันทร์อยู่ในภพตนุตัวเราไงแปลว่าคู่แพ้ทางยอมเราลูกค้าเข้าหาเราเยอะนะครับหุ้นส่วนก็พูดอะไรไปก็ฟังหมดเห็นไหมจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีครับควรจะทำควรจะลุยครับก็จะโดดเด่นนะเพราะฉะนั้นลุยได้เลยเงินก็จะเข้าเงินก็จะมานะครับ ทีนี้ครับดาวจรอีกทีหนึ่งครับ7 ธันวาตี 3:41 ถึงวันที่9 ธันวา 7:25 ครับ อันนี้ดาวจันทร์ในเรือนการเงินเลยนะดอกจันตัวโตๆเลยครับช่วงนี้เงินเข้าจุกๆเลยลูกค้าก็เข้ารัวๆนะแฟนก็ดีสายเปย์อีกแล้วคุยอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับ นะหุ้นส่วนอีกแหมคุยกันเลยนัดเลยช่วงเวลานี้ เร่งทำมาหากินติดต่อสื่อสารเจรจา service บริการรับรองครับเงินเข้าเยอะถึงแม้จะอยู่แค่2 วันถ้าทำดีๆทำทุ่มเททำเต็มที่มีสิทธิ์รวยได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ดาวจันทร์เด่นวันที่9 ธันวา 7:26 ถึง 11 ธันวา 10:03 นาทีครับพระจันทร์อยู่ในเรือนสัตชะได้ตำแหน่งเทวีโชคนารีอุปถัมภ์ดิวกับผู้หญิงติดต่อกับผู้หญิงไว้ก่อนจะเป็นสะพานจิ๊กซอว์เป็นสื่อกลางให้เราประสบความสำเร็จนะครับสัตชะแปลว่าเดินทางพบปะพูดคุยไปทำเลยนะครับเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับลุยได้เลย แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยครับ พระจันทร์ก็จะมาเด่นอีกทีหนึ่งก็วันนี้ครับ11ธันวา 10:04 น.ถึง13ธันวา นะครับเที่ยงครึ่งครับพระจันทร์อยู่ในภพพันธุมีตำแหน่ง เรียกว่ามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ก็ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงเห็นไหมเป็นใหญ่เป็นโตลูกค้ารายใหญ่แต่เหนื่อยหน่อยสู้หน่อยลุยหน่อยนะครับเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็โดดเด่นมากเป็นพิเศษนะก็ไปทำตามนี้นะครับก็เงินทองก็จะมาลูกค้าก็จะเข้าเยอะหรือไลฟ์สดจากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับตรงนี้ดีๆทางนั้นเลยนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องครับนี่ครับ13ธันวาถึง15ธันวาครับ 15:41 น.ครับ พระจันทร์ครับอยู่ในภพปุตตะมีตำแหน่งมหาอุดอุดแปลว่ามากแปลว่าเยอะก็คือลูกค้ามากลูกค้าเยอะก็เงินเข้ามากก็เงินเข้าเยอะหรือแฟน FC แฟนคลับมากหรือ แฟนดีกับเรายิ่งเรา service บริการมากเนี่ยแหละเงินก็มาตามเห็นไหมหรือโปรเจกต์อะไรเข้าได้หมดเลยโอ้โหดูดีมากนะครับเนี่ยโดดเด่นตั้งแต่10กว่าๆเห็นไหมแต่แล้ว15ก็เว้นไป มาอีกทีหนึ่งก็17ตอน สองทุ่มยี่สิบ นะครับถึงวันที่20ธันวาตี 3:11 น.ครับอันนี้ดีอย่างไรครับโอ้โหพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีมั่นคงไง มั่นคงในเรื่องของลูกค้ามาเรื่อยๆมารัวๆ แฟน หุ้นส่วนเนี่ยเห็นไหมงานการอะไรเนี่ยโอ้โหทำไปเหอะนะครับนัดลูกค้าคุยเลยสมมตินัด17ก็นัด17ตอน สองทุ่มครึ่ง 18ทั้งวัน19อีก20ไม่ทันแล้วเห็นไหมตี 3อันนั้น ก็หรือบางคนทำภาคกลางคืนก็20เนี่ยได้ก่อนตี 3ไงตี 2นี่ยังได้อยู่นะทำไปเลยนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วครับ ก็จะ เปลี่ยนมานะครับเป็นวันนี้ครับเว้นไปสักนิดหนึ่งนะ22ธันวาเที่ยงครึ่ง31นาทีถึง24ธันวา 5 ทุ่ม 36เลยนะดีอย่างไรครับโอ้โหนี่อยู่ในภพสุภะแปลว่าความสำเร็จความเจริญไม่พอนะพระจันทร์ยังมีตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเห็นไหมลูกค้ามาเอง แฟนมาเองคนรักเอ่ยคนเมตตาคนสนับสนุนเอ่ยมากันรัวๆเลยรีบทำรีบลุยนะครับ จัดไปโอ้โหบอกเลยดีมากๆเลยแม้ก่อนวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ27ธันวา 11:14 น.ถึง29ธันวา 21:33 น.ครับก็พระจันทร์ก็อยู่ในภพลาภะอีกรอบหนึ่งแล้วได้ปทุมเกณฑ์ไงใครเห็นใครก็รักเมตตามหานิยมเจรจาติดต่ออะไรก็ดีไปหมดเห็นไหมก็หวังว่าชาวมังกรเอาตรงนี้ไปวางแผนชีวิตอีกทีหนึ่งนะก็จะได้ช่วยให้เราประสบความสำเร็จความเจริญได้อย่างมากขึ้นนั่นเองนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับ ขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ใครอยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็คือภาพดวงเราเองไงมีไว้ดีอย่างไรเดี๋ยวฟังต่อท้ายคลิปมีบอกนะครับและใครอยากดูดวงแม่นๆลึกๆละเอียดละเอียดสไตล์อาจารย์เกตเทวาดูแล้วเป็นแบบไหนฟังตามนี้ได้เลยครับ
และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิด10ดวงดาวจรอีก10ดวงอีก12ทักษานะครับและอีก8ช่องวันเกิดนะครับมูลละเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีก9ฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า 86,400 แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับ799 บาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ2เคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะนี่นะครับเคสแรกท่านที่2ครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมใน799 บาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้
และท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับ และนี่ก็คือภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็คือภาพรูปดวงเราเองนะครับก็จะเห็นว่ามีหลายสีหลายสันเลยนะครับนั่นแหละครับสีสันนี้จะมีบ่งบอกครับมีเหตุผลเพราะฉะนั้นไปฟังข้อดีกันเลยครับว่ามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลรูปดวงเราเองหนึ่งเดียวในโลกเลยนะมีไว้ดีอย่างไรครับข้อแรกครับเราจะได้รู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงไงเพราะดูดวงแม่นๆไม่ได้ฟังที่ราศีนะครับฟังที่ลัคนาเห็นไหมผมจะเขียนเลยลัคนาสถิตราศีเมถุนธาตุลมอะไรเงี้ยนะครับรู้ลัคนารู้ธาตุรู้ฤกษ์เกิดสู่ความมั่นคงฟังตรงดวงแม่นยำนะครับ2มีคาถาบูชาดวงชะตาครับเห็นไหมครับมีคาถาเงินล้าน คาถาบูชาดวงชะตาและคาถาเงินล้านยิ่งสวดยิ่งเป็นมงคลเสริมดวงหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้ง่ายขึ้นครับและพื้นหลังครับก็คือสีเรียกว่าสีเร่งดวงครับเป็นพื้นหลังนำไปใช้ในชีวิตจริงเรียกว่ารู้สีพารวยพาสมหวังสมปรารถนานำไปใช้ธุรกิจได้ในชีวิตประจำวันได้เช่นสีเสื้อแก้ว สีของ โลโก้แบรนด์บริษัทอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสีนี่มีความสำคัญมากในยุคดิจิตอลนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราให้กันครบเลย นะและข้อ4ครับบันทึกภาพนี้ไว้ในโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นมงคลนะครับถ้าไปทำบุญก็เขียนภาพดวงนี้แล้วก็ขอพรอธิษฐานจะทำให้สำเร็จผลได้เร็วขึ้นเหมือนภาพตัวอย่างไม่ต้องเขียนวงกลมนะครับเขียนแค่เส้นขีดขีด เส้นตั้งเส้นนอนเส้นเฉียงแค่นั้นแล้วก็ใส่ตัวเลขตามที่ผมให้ไปแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดแล้วก็คำขอพรนี่แหละครับจะประสบความสำเร็จเช่นอะไรกระเบื้อง ผ้าห่มผ้าพระประธานคืออะไรก็ได้ที่เขาให้ปากกามาเขียนนะครับเวลาไปทำบุญน่ะก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมผมก็มีภาพตัวอย่างเรียกว่าชัดเจนเลยนะครับ แล้วข้อสุดท้ายครับ นำภาพที่ให้ไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นที่บ้านเราก็ได้หรือถ้ารู้จักกับ เจ้าอาวาสอะไรเงี้ยที่วัดถ้าเขาให้เอาไปไว้ก็ยิ่งดีนะครับดวงจะแข็งเฮงปังดวงจะเปิดใครจะมาขโมยดวงเรานี้ไม่ได้แล้วนะครับมีเทพเทวาคุ้มครองตลอดเวลาโอ้โหดวงเรานี่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นยังไม่จบนะครับยังมีอีกหนึ่งข้อครับคือตำแหน่งที่ว่างตรงนี้ครับจะเป็นเลขมงคลครับนี่ครับเราจะมีเลขมงคลบอกเราจะให้ไป3หลักก่อนนะครับตรงนี้ 3 หลักเนี่ยเอาไปใช้ต่อท้ายชื่อในไลน์ต่อท้ายชื่ออีเมลต่อท้ายชื่อเฟซอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นเลขที่มีพลังพลังก็จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญร่ำรวยได้และอีกอันหนึ่งที่จะให้ก็คือรหัสลับรหัสรวย6หลักครับ6หลักก็คือใช้เป็นรหัสหรือ password ได้ทุกแอปทุกโปรแกรมเช่นแอปธนาคารเวลาจะเข้าไปเช็คยอดเงินเวลาจะโอนเงินต้องกดรหัสเห็นไหม6หลักอีเมลเราหรือโปรแกรมที่เราใช้บ่อยๆเฟซ IG TikTok รหัสมือถือ หุ้นทุกอย่างที่มันมีรหัสให้เราใส่เนี่ย เราใส่ไปเลยนะครับแต่ไม่ได้ส่งในภาพนะครับเพราะเดี๋ยวคนจะก๊อปเอาไปได้ส่งให้ในไลน์ไม่อยู่ในภาพดวงของเรานะเพราะนั้นนอกจากได้รู้ลัคนารู้คาถาบูชาดีๆนะครับได้ตัวเลขดีๆไปแล้วเนี่ย ยังจะได้เลขพารวยรหัสลับรหัสรวยอีกด้วยนะครับนี่ครับตัวอย่างครับ สวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกวันนี้แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยค่ะเห็นไหมครับมันมีตัวอย่างหรือบางคนไปเปลี่ยนรหัสตู้เซฟครับแล้วก็ปรากฏว่ามีเงินมีทองเก็บในตู้เซฟมากขึ้นก็คือรวยขึ้นไงเห็นไหมรหัสดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับอาจารย์ก็จะให้ไปในนี้ด้วยเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับตรงนี้ อยากได้แล้วใช่ไหมครับ มาเลยครับง่ายมากครับใครยังไม่ได้ add ไลน์ก็ add ไลน์ @getel5 หรือสแกน QR code ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับหรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาเลยว่าสั่งภาพดวงครับบูชามาที่399 บาทเพียงเท่านั้นครับเสร็จแล้วก็ พอบูชาโอนมาแล้วนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดครับอาจารย์ก็จะผูกดวงให้เลือกสีเลือกตัวเลขที่เหมาะสมกับคุณเพียงเท่านั้นเฉพาะตนของใครของมันตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำส่งให้ในไลน์นะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้นะเพราะนั้นใครสนใจก็ add ไลน์แล้วก็สั่งมาได้เลยจองมาได้เลยนะครับจองก่อนทำก่อนรวยก่อนนะครับมีสิทธิ์เลยนะครับตรงนี้